กับผม นายสิทธิโชค จีคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาทอง ตำบลบ่อเวง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี บริบทของโรงเรียนบ้านเขาทอง โรงเรียนบ้านเขาทองตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลบ่อเวง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน ธุรการ หนึ่ง คน แม่ครัวและผู้ช่วยแม่ครัว สอง คน จุดแข็งของโรงเรียนบ้านเขาทอง โรงเรียนบ้านเขาทองได้รับการสนับสนุนจากกรรมการฐานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน หน่วยงานต่างๆ ที่อยู่ในตำบลบ่อเวง ซึ่งถือว่าได้รับโอกาสทางการศึกษา ทำให้โรงเรียนมีโอกาสในการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดี ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นที่ทราบกันดีว่าโรงเรียนประสบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนแบบปกติ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้เกิดการปรับตัวเป็นวิถีใหม่แบบ New Normal โดยเฉพาะสถาบันทางการศึกษาที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ จึงจำเป็นต้องใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง รูปแบบการเรียนการสอนมีหลากหลายวิธี ที่ทำให้ผู้สอนและผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กันได้ ทั้งนี้มีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้ว ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ คือทั้งหมด ห้า รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง ออนไซต์ คือการให้นักเรียนมาเรียนตามปกติในพื้นที่ที่ไม่ใช่สีแดง แต่ต้องเว้นระยะหรือลดระยะจำนวนนักเรียนต่อห้องลง สำหรับจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเขียว สามารถจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนได้ตามปกติ สอง On Air คือการออกอากาศผ่าน ดี แอล ที วี เป็นตัวหลักในการกระจายการสอน โดยใช้โรงเรียนวังไกลกังวล เป็นฐานในการจัดการเรียนการสอน สามารถดูได้ทั้งรายการที่ออกตามตาราง และรายการที่ดูย้อนหลัง สาม ออนไลน์ ให้ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอน ผ่านเครื่องมือที่โรงเรียนจะกระจายไปสู่นักเรียน เป็นรูปแบบที่ถูกใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นจำนวนมาก สี่ On Demand เป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูกับนักเรียนใช้ร่วมกัน ห้า On Hand On Hand เป็นการแจกใบงานและแบบฝึกหัดต่างๆ กระบวนการปฏิบัติงาน B Best Plan การวางแผนการทำงานที่ดี มีการประชุมวางแผนในการปฏิบัติงานทุกครั้ง และระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วน K Knowledge and Moral คือความรู้และคุณธรรม มีการบริหารจัดการมุ่งเน้นคุณภาพของผู้เรียน และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Child Center โดยมีการระดมทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้ความสำคัญต่อความคิดเห็นของผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถตามศักยภาพ ตามความเหมาะสม เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ถาวร ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อการสอน ใช้สื่อการสอน หลากหลายรูปแบบ และสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า T Teamwork การทำงานเป็นทีม มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม ด้วยระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ B Best Teaching หาวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ดีที่สุด ในฐานะผู้บริหาร ผมได้มีนโยบายให้ครูวางแผนประชุม และรับทราบนโยบายของสพท นโยบายของจังหวัดจันทบุรี และนโยบายของเรียน โดยการนำการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมในสถานการณ์ดังกล่าว O Opportunity การสร้างโอกาสทางการศึกษา หน้าต่างแห่งโอกาส เป็นการอาศัยรากฐาน ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนรู้ของสมองมาส่งเสริมการเรียนรู้ให้เหมาะสมในแต่ละวัยมากยิ่งขึ้น S Set New Normal เป็นการปรับชีวิตวิถีรูปแบบใหม่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การใช้ชีวิตประจำวันจึงจำเป็นจะต้องป้องกันตนเองให้มีความอยู่รอดปลอดภัย และปรับหาวิธีการดำรงชีวิตแบบใหม่ให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า S Success แนวทางสู่ความสำเร็จในการมีส่วนร่วมในการทำงาน หนึ่ง จัดประชุมสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน และกำหนดหน้าที่ของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน สาม ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน การสอนของครู สี่ จัดสรรงบประมาณสนับสนุน การทำเอกสารสำหรับนักเรียน และอำนวยความสะดวกให้กับคุณครู ในเรื่องของสื่อการสอน ใบงาน แต่ทั้งนี้เป็นไปด้วยความประหยัด การนำไปใช้และต่อยอดความสำเร็จ ความสำเร็จในการบริหารสถานศึกษา ในสถานการณ์ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยรูปแบบ บี เค ที BOSS Model ของโรงเรียนบ้านเขาทอง เกิดจากปัจจัยดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรที่มีความรับผิดชอบ มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน และมีความตั้งใจในการใฝ่รู้ในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สอง ผู้บริหารมีความรู้ ความสามารถ และให้ความสำคัญในด้านวิชาการ การบริหารจัดการ และมีการกระตุ้นให้กำลังใจ กำกับติดตามอย่างใกล้ชิด ให้คำแนะนำ โดยใช้ Google Meet และติดตามผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Zoom Meeting ในการปฏิบัติงานของคณะครู สาม ครูมีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไว้ล่วงหน้า ในรายวิชาสามารถนำไปปรับใช้ในสถานการณ์เป็นอย่างดี สี่ ครูตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในสถานการณ์ ภายใต้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ห้า ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความสำคัญและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทางไกล